สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงเรื่องราวของหนัง Wonder Woman นั่นเองนะครับผมที่เรียกได้ว่าในวันนี้เนี่ยนะครับผมได้มีการเปิดภาพแรกออกมากับภาคใหม่ที่ไม่มีโอกาสได้ถ่ายทำนะครับผมนั่นก็คือ Wonder Woman หนึ่งแปดห้าสี่ นะครับอย่าสับสนกับ Wonder Woman ภาคสองนะครับผมนั่นก็คือ Wonder Woman หนึ่งเก้าแปดสี่ ครับคนละปีเลยนะครับผมห่างกันเป็นร้อยปีนะครับผม หนึ่งเก้าแปดสี่ นะครับผมกับ หนึ่งแปดห้าสี่ นะครับคนละเรื่องกันเลยครับผมซึ่งเรื่องราวของ Wonder Woman เนี่ยนะครับภาค หนึ่งแปดห้าสี่ เนี่ยเป็นภาพแรกที่ Zack Snyder เนี่ยได้เอามาโพสต์ลงนะครับว่าจริงๆไอ้ Wonder Woman หนึ่งแปดห้าสี่ เนี่ยเป็น Wonder Woman ที่เขาอยากจะทำนะครับก่อนที่ Patty Jenkins เนี่ยที่เป็นแบบผู้กำกับหญิงที่มีวิสัยทัศน์ในแบบว่าโลกสวย เป็นแบบหนังที่แนวสดใสกว่านะครับผมจะได้เข้ามาทำ Wonder Woman ภาคแรกเป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งไป โดยตัวของแซกเองเนี่ยก็ได้เปิดเผยมานะครับผมจากภาพเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่ามันจะเป็น Wonder Woman นะครับผมยืนคู่กับทหารจากหลายๆประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นอินเดียแดงบ้าง ทหารยุโรปบ้างนะครับผมทหารอินเดีย ทหารอะไรเนี่ยญี่ปุ่นนะครับผมมีเต็มไปหมดเลยครับเรื่องราวในเวอร์ชั่นของแซ็กชไนเดอร์ที่ไม่มีโอกาสได้ถ่ายทำนะครับผมโดยภาพภาพนี้นะครับได้ถูกถ่ายโดยสตีเฟนเบิร์กแมนนะครับก็เรียกได้ว่าถูกจัดอยู่ในเรื่องราวของ Elseworlds ไปแล้วก็คือเป็นเรื่องราวที่อยู่กันอีกคนละจักรวาลหนึ่งนะครับผมอารมณ์เป็นแบบว่าจักรวาลคู่ขนานอะไรแบบนี้นะครับก็เป็น multiverse ของ ดี ซี อี ยู ไปครับผมโดยเรื่องราวนี้นะครับได้บอกเอาไว้ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยนะครับจะเป็นการที่ไดอาน่านะครับผมตามล่าตัวของแอริสเทพแห่งสงครามครับโดยตัวของไดอาน่าเนี่ยนะครับผมจะต้องตามล่าแอริสผ่านสมรภูมิทั่วโลกนะครับทำให้เราได้เห็นว่าไดอาน่าเนี่ยจะมีสหายร่วมรบนะครับผมเป็นทหารจากหลายวัฒนธรรม แล้วก็หลายประเทศมากๆเลย แล้วไดอาน่าเนี่ยนะครับผมยังไม่ได้ไดอาน่าที่แบบว่าเป็นคนที่รักมนุษย์ขนาดนี้นะ เพราะตัวของแซกเองเนี่ยได้บอกมาในทวิตเตอร์ของเขาตอนที่โพสต์โพสต์นี้ลงเลยว่าไดอาน่าในตอนนั้นเนี่ยนะครับผมยังไม่ได้เจอกับสตีฟเทเวอร์ผู้ซึ่งเป็นคนที่ช่วยเธอนะครับให้ได้มีศรัทธาในตัวมนุษย์ใหม่ แล้วก็รักมนุษย์นะครับเท่ากับว่าในตอนนั้นเนี่ยไดอาน่าจะเป็นไดอาน่าที่ hardcore กว่านี้ โหดกว่านี้ดิบเถื่อนกว่านี้นะครับก็อาจจะได้เห็นไดอาน่าเนี่ยฆ่ามนุษย์ฆ่าผู้ชายไปหลายหลายคนเหมือนกันนะในเวอร์ชันของแซกที่เขาวางบทเอาไว้เนี่ยนะครับผมก่อนที่จะกลับตัวกลับใจมารักมนุษย์ ก็เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆนะครับแล้วผมคิดว่ามันจะเป็นหนังนะถ้าได้มีโอกาสถ่ายทำเนี่ยมันคงจะแบบว่าโอ้โหสู้กันเน้นบู๊เน้นแบบความเดือดดาลมากกว่านี้ เพราะว่าใน Wonder Woman ภาคแรกเองเนี่ยมันเน้นแบบมีความหักมุมมีความดราม่าจู่ๆแอริสกลายเป็นตัวนี้แทนอ้าวอยู่ใกล้มันโดยตลอดอะไรแบบนี้นะครับผมมันมีความแบบมีปมมากกว่าการที่เป็นหนังต่อสู้ดุเดือด hardcore แบบผู้ชายดู ในแบบเวอร์ชันของแพตตี้เจงกินเนี่ยเป็นเวอร์ชันที่แบบว่าผู้ใหญ่ดูได้เด็กดูดีครับแต่ผมคิดว่าถ้าเป็นแซ็กชไนเดอร์เนี่ยน่าจะเป็นต้องแบบวัยรุ่นขึ้นไปอ่ะเด็กๆน่าจะดูไม่ได้นะครับแต่ก็อยากให้มีโอกาสได้ดูหนังเรื่องนี้มากๆเลยนะพอดูรูปมาแล้วว่าอยากเห็นแบบ นักรบญี่ปุ่นมาอยู่ในหนัง ดี ซี นักรบอินเดียแดง นักรบอินเดียแบบนักรบจากหลายๆสัญชาติเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่เป็นคอนเซปต์ที่ดีมากๆเลยนะครับแต่ยังไงก็ดีครับมันก็เป็นสิ่งที่ไม่น่าจะได้เกิดขึ้นนะครับผมและหากใครอยากดูข้อมูลอันนี้เองเนี่ยที่แซกเป็นคนโพสต์เองก็เข้าไปดูใน Twitter ของแซกชไนเดอร์ได้เลยนะครับผมก็มีการคอมเมนต์อะไรกันมากมายตามฉบับแฟนคลับนะครับผมก็เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆเลยยังไงก็ฝากเรื่องราวนี้เอาไว้ให้กับทุกคนด้วยนะครับผมในวันนี้นะครับลาละครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ทุกคนนะครับผมมีความสุขนะครับผมกับการดู Comic World แล้วก็ปีใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับเดี๋ยวเรามีข่าวอะไรอัปเดตอีกเนี่ยจะรีบนำมาบอกท่านผู้ชมให้ได้รู้กันเลยครับในวันนี้กระผมคงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ